สวัสดีค่ะทุกคน BLACKPINK มีคอนเสิร์ตที่ไทยวันที่ เจ็ด ที่ แปด มกราคมปีหน้า อีก สอง เดือนข้างหน้านี้เองค่ะทุกคน ล่าสุดวันนี้เนี่ยทางผู้จัด Live Nation นะคะ ได้แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่แล้วก็คอนเฟิร์มแล้วนะคะ ว่าจะจัดที่สนามศุภชลาศัยค่ะ อยู่ตรงใกล้ๆกับมาบุญครองนั่นเองค่ะทุกคน ช็อต feel ไหมล่ะคะ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าจะเป็นราชมังนะคะ โดนแกงซะแล้วค่ะ คอนเฟิร์มเรียบร้อยแล้วว่าคือสนามศุภชลาศัยค่ะ บอกเลยว่างานนี้บันเทิงแน่ๆ เพราะว่าสถานที่มันเล็กมากๆ ที่นั่งรวมกับตรงสนามหญ้านะคะ น่าจะจุคนได้ประมาณ สองหมื่น กว่าค่ะ สองวันก็ สี่หมื่น นะคะ ต้องรอดูผังอีกทีนึงค่ะทุกคนว่าจะเป็นที่นั่งหรือว่าบัตรยืนนะคะ นี่แหละค่ะ ข้อเสียก็คือเล็กนะคะ ทำให้จองบัตรยาก ส่วนข้อดีก็คือเดินทางสะดวกและหาของกินก็สะดวกนะคะ เอาเถอะค่ะ ทำใจมาหลายเดือนแล้วนะคะ สำหรับแอดคือได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ สรุปวันกดบัตรนะคะ มีด้วยกัน สาม วันค่ะ คือวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ อย่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นการเปิดขายให้กับรอบ Pre-sale ให้กับคนที่มีสิทธิ์ Blink Membership Early Bird นะคะ และสิทธิ์ Blink Membership เท่านั้นค่ะ คือจะต้องสมัครสมาชิกใน Weverse ก่อนนะคะ แล้วตอนนี้ Early Bird ที่เป็นบัตรสีชมพูเนี่ยหมดแล้วนะคะ เหลือแต่บัตร Membership ธรรมดาสีดำนะคะทุกคน แอดก็ได้ไปสมัครแล้วนะคะทุกคนรวมค่าธรรมเนียมประมาณ เก้าร้อย บาทนะคะ หลังจากสมัคร Membership เสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีโค้ดให้เราเนี่ยเอาไว้กรอกตอนที่เราจะไปกดบัตรในไทยทิกเก็ตนะคะทุกคน ใครอยากได้สิทธิ์กดบัตรรอบ Presale ก็ไปสมัครได้นะคะที่ Weverse นะคะในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นรอบ Presale สำหรับสมาชิก Live Nation Telo เท่านั้นนะคะ ก็สามารถไปสมัครแล้วก็ลงทะเบียนแบบฟรีๆได้เลยค่ะ ที่เว็บของ Live Nation นะคะ ในรอบ Presale ทั้งสองวันนะคะ เขาก็กำหนดว่าซื้อได้ไม่เกินคนละสองใบค่ะทุกคน แล้ววันที่ สิบแปด นะคะ วันกดบัตรนี้ก็จะเป็นรอบทั่วไปค่ะ สำหรับรอบทั่วไปนะคะ หนึ่งคนเนี่ยสามารถซื้อได้ไม่เกินสี่ใบค่ะ มีคนแคปราคาจากเว็บผู้จัดค่ะทุกคน ตอนนี้คือหายไปแล้วนะคะ ถ้าไม่มีการแก้ไขราคาบัตรเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆ สองพัน บาทขั้นต่ำ ถึงสูงสุด เก้าพันหกร้อย บาทค่ะ เก้าพันหกร้อย แพงมากนะคะ ก็รอทางผู้จัดเขาคอนเฟิร์มราคาแล้วก็ประกาศผังอีกทีนึงค่ะ คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่สำนักข่าวที่เมือง Dallas ค่ะ ได้พูดถึงโชว์ BLACKPINK ในคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้นะคะ เขาบอกว่า Solo Stage ของลิซ่าเนี่ยโชว์ดีมากๆนะคะ การแสดงของเพลง LALISA และ Money ทั้งสองการแสดงนี้เต็มไปด้วยความ swag ค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าเมื่ออยู่บนเวทีลิซ่าดูผ่อนคลายมากๆ ก็คือแบบเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ เขาบอกว่าถ้าพูดถึงวงเนี่ย แต่ละวงเนี่ยก็จะมีสมาชิกที่โดดเด่นออกมานะคะ ตั้งแต่จัสติน ทิมเบอร์เลกมาจนถึงแฮร์รี่ สไตล์ลิซ่าคือเป็นดาวเด่นอย่างแท้จริงเลยค่ะ และยังมีพลังแบบนั้นอยู่ในตัวด้วย หากคุณชอบกลิ่นอายแบบฮิปฮอปอย่างเช่นคาร์ดิบีหรือว่าโดจาแคทเนี่ยลิซ่าสามารถเทียบเคียงกับศิลปินแนวหน้าแบบพวกเธอได้เลยค่ะ สำนักข่าวนี้ก็คืออวยไส้แตกไปเลยค่ะทุกคน ประทับใจลิซ่ามากๆนะคะ ก็ดูเอาละกันนะคะ โชว์มาสี่รอบแล้ว แต่ท่าเต้นเป๊ะมากๆนะคะ ไม่เคยโกงคนดูเลยจริงๆ ซื่อสัตย์กับแฟนๆตลอดเลยค่ะ รักษามาตรฐานของตัวเองชัดเจนไม่แผ่ว สมกับที่เคยบอกว่ามีโอกาสได้โชว์เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดให้คนดูประทับใจจะได้ไม่เสียใจภายหลังค่ะ นอกจากจะเต้นแบบไม่แผ่วแล้ว ทัศนคติของลิซ่าก็ยังดีด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ